แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวระทึกค่ะ มีเหตุไฟไหม้รถยุโรปผู้หมวดใหม่ คอหวยแห่ส่องทะเบียนไปเสี่ยงโชคค่ะ ขณะขับกลับจากไปหาหมอที่โรงพยาบาลแพร่ เดชบุญมีถังดับเพลิงใกล้หวิดไหม้ทั้งคันค่ะ โดยบอกว่าวันนี้เพื่อนร่วมรุ่นไปติดยศผู้หมวดใหม่ที่ลำปางค่ะ แต่ว่าตนเองหมอนัดไม่ได้ไป จึงเอารถที่ไม่ได้ขับนานมาขับขากลับไฟไหม้ค่ะ เหตุไฟไหม้รถยนต์ระทึกกลางเมืองแพร่ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์วิทยุสภ.เมืองแพร่ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์ที่บริเวณหน้าร้านแดงรุ่งเรือง ถนนราชอุทิศ ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ หลังรับแจ้งจึงประสานรถดับเพลิงเทศบาลเมืองแพร่ โดยมีนายโชคชัยพนมขวัญ นายกเทศมนตรี และนางสาวนพมาศอินจันทร์ หัวหน้าฝ่ายบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพร่ พร้อมรถดับเพลิงสามคันเข้าควบคุมเพลิงค่ะ เมื่อไปถึงพบรถเก๋งมีไฟไหม้บริเวณใต้ท้องรถลุกลามไปที่ห้องเครื่อง มีควันสีขาวโขมง และมีพลเมืองดีช่วยกันเปิดช่วยเจ้าของรถเอาของมีค่าต่างๆออกมาได้ค่ะ และช่วยกันนำถังดับเพลิงที่เทศบาลเมืองแพร่ติดไว้จุดต่างๆตามถนนมาช่วยดับ ส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้ก็ต่อสายยางรดน้ำเพื่อดับความร้อนตัวรถก่อนที่รถดับเพลิงจะมาช่วยจนเพลิงดับสนิท พบว่าเป็นรถวอลโว่สีแดงเลือดหมูทะเบียนกไก่ขไข่ เก้าสองสี่เก้า แพร่ ไฟไหม้เครื่องยนต์ในฝากระโปรงเสียหายทั้งหมดค่ะ จากการสอบถามร้อยตำรวจตรีพิสิทธิ์หมื่นโฮงอายุ ห้าสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบ หมู่ เจ็ด ตำบลทุ่งโฮง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นเจ้าของรถบอกว่ารถคันนี้ตนเองซื้อมานานแล้วค่ะ แต่ไม่ค่อยได้เอาไปขับ นานๆจะขับออกบ้านครั้งหนึ่ง วันนี้มาหาหมอที่โรงพยาบาลแพร่ ตอนแรกจะเอารถจักรยานยนต์มา แต่นึกขึ้นได้ว่าไหนๆก็ออกบ้าน จึงเอารถยนต์คันนี้ไปขับบ้าง เป็นการอุ่นเครื่อง ตอนขาไปไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ตอนขากลับขับมาระหว่างทางรถเหมือนกระตุกจะดับ จนกระทั่งมีเสียงระเบิดและควันเข้ามาในรถ ตนเองจึงจอดก่อนรถจะระเบิดค่ะ ส่วนทางด้านนายยุทธนาเจริญกุล อายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านเก่งของชำ เลขที่ สองสี่ทับสองสอง ถนนราชอุทิศ ซึ่งเป็นจุดที่รถจอดไหม้หมู่บ้านพอดีบอกว่า ในระหว่างเกิดเหตุตนเองนอนในร้านค่ะ ได้ยินเสียงเหมือนระเบิด จากนั้นเห็นควันขโมง จึงได้วิ่งออกมาดู พบว่ามีรถไฟไหม้ จึงวิ่งไปเอาสายยางข้างบ้านมาช่วยดับเพลิงที่รถ ระหว่างนั้นนึกได้ว่ามีถังดับเพลิงของเทศบาลอยู่สองจุดใกล้บ้าน จึงวิ่งไปเอากุญแจมาเปิด และมีพลเมืองดีมาช่วยดับได้ทันค่ะ จึงขอบคุณทางเทศบาลเมืองแพร่ที่ติดตั้งถังดับเพลิงทั่วเมืองแพร่และได้ใช้จริงค่ะ สำหรับเจ้าของรถซึ่งเป็นผู้หมวดใหม่ เพื่อนๆอายุ ห้าสิบสาม ปี เดินทางไปติดยศร้อยตำรวจตรีที่จังหวัดลำปาง แต่เจ้าตัวไม่ได้ไป เนื่องจากหมอนัดถือว่าฟาดเคราะห์ เพราะหากเอารถไปรถอาจจะเสียกลางป่า หรือไฟไหม้วอดทั้งคันแบบในข่าวค่ะ เพราะไม่มีใครช่วยทัน ดีที่มาเสียในเมืองหน้าร้านซ่อมรถร้านขายของชำที่มีคนช่วยเหลือค่ะ
ตู้แดงตู้แดงอยู่ใกล้บ้าน แล้วแล้วตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะพี่
หันควันขึ้นมันได้ยินเสียงต้มแล้วควันมันขึ้นเงี้ยก็เลยออกมาพอพอหันปั๊บไฟไหม้ก็ดึงแต่ยางมาจีบแน่ก็มาไขกุตู้แดงเอาไป
อ๋อการมีตู้แดงใกล้บ้านแบบนี้ดีไหมครับพี่
ดีใหญ่ ป้าแต่นี่มันเกิดไฟไหม้มันแต่ก่อน นี่แกมาไว้นี่ก็ดีละตู้แดงนะ สองข้าว
ครับครับ
มีมดมีลมมีเละ คือเบนซินนี่ก่อน มันต้องช่างให้เขาได้เป็นลักของแบบนะเนาะ
ของหูนะครับ
แบบแบบมันกระดาษผมดี
ไอ้นี่มันเกี่ยวกับระบบระบบน้ำมันครับ
โดนมัน
มัน
เป็นโดนอย่างน้ำโดนโดนอย่างนะ โดนอย่างนะ อ๋อ ไก่ทอดพวกกันนี่ดิ
อ๋อปี
โอ้ ใครใครไอ้ปีนี่เหรอ
หัวหัวไฟจะไหม้ เขาเลยเขาว่าไฟไหม้รถ
ไฟไหม้รถแล้วพี่ก็เลยจอดเลย
จอด
มัน
พี่พี่ก็ปิดกระจกอยู่
พี่กระจกมาครับเป็นแห
ได้กินอย่างไรตอนนั้นครับ
ได้กินครับได้กิน
เปิดเปิดแอร์ก็
เปิดแอร์ครับ
ถ้าเราได้ยินจะได้พูด
ฮะ
กินออกกินเข้ามาก็หรือว่า
กินมันเข้ามา
กินเข้ามา
รถเขาเขาพักคนเดียว ผมไม่กินไข่ครับ ควัน
แม่บอกเกี่ยวกับตีห้องนี่นะ
บอกเกี่ยวครับบอกเกี่ยวครับเพราะว่ามันจากน้ำมัน
กีมาแล้วรับถูกบอก
ป่ามัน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 บูบครับมันบูบ
ลูกจากที่ไหนมาสุด
ลุกจากโรงพยาบาลนะครับ
ที่ไปทำงานมาหรอ
บอกครับไป หาหมอมา นั่น
นี่ไปทำงานเนี่ย
ทำงานครับเดี๋ยวครับไปทำงานบนตันนะครับไปไหมครับ ครับ
เคยมีอาการอะไรก่อนหน้านี้ไหม อยู่ๆมันก็แบบวูบๆไปอย่างนี้เหรอพี่
ขี่ขี่รถแล้วก็นี่ขี่ทุกวันนะครับ
เหมือนน้ำทีเดียวครับ
อ๋อวันนี้ก็
ตอนละไว้
อ๋อ
นี่ละมา
วันนี้ไปหาหมอ แล้วทีมารับถูกถูก
ครับ
น้ำมัน
ครับ
แล้วก็วันนี้ก็เขาเขียนนะครับบอกว่าไฟไหม้เนี่ย
ครับควันควันเข้าเนี่ยควันหรือตอนไป ครับ
ตอนที่ฟังที่ขึ้นนี่จอด ก็เป็นควัน มันเป็นควันก็เลยไม่เห็น ไม่เห็นตอนที่วิ่งเอาถังไปที่คือมันดับเขาเขาถือถังไป
ใช่ค่ะ
ควันเมื่อกี้น่าจะเป็น ควันจากนี่มั้ง ถังดับเพลิงมั้ง
ใช่ค่ะ
ควันจากถังดับเพลิง
อืม น่าจะเป็นควันจากถังดับเพลิง เราใช้แก๊ส
น้ำมันครับ
น้ำมันหมดเลย
ครับ ไม่มีแก๊ส
ใช้บ่อยไหมคะ
รถจอดจอดนั้นมีบ่อยหรือไม่บ่อยครับ ไม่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 ใช้
ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนใหญ่จะจอดอยู่บ้าน
จอดอยู่บ้าน
อ๋อ
วันนี้มาโรงมาโรงพยาบาล
ดับเพลิง ค่ะ
มาโรงพยาบาลเอารถออกมา
ค่ะ
ตอนแรกจะเอามอเตอร์ไซค์มาละ
อืม
เลยเอารถยนต์มา
ขับออกจากโรงพยาบาลมาไม่นานเองเนาะ
อ่า
ตอนตอนที่ออกจากบ้านมามีอาการไหมคะ
ไม่มีครับผมเคยครับ
ไม่มีอะไรเลยอยู่ๆมันก็วูบๆอยู่แถวนี้
ครับ
แล้วก็ควันขึ้นเลย
ครับ
อ๋อก่อนหน้านี้ก็ไม่มีอาการอะไรใช่ไหมคะ
ครับไม่มีครับไม่มีอาการเลย
สตาร์ทก็ปกติ
สภาพดีปกติปกติ
อืมซื้อมานานหรือยังคะ
โอ้หลายปีแล้วครับ
แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้
ไม่ได้ใช้จอด
ไม่เคยเป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็นครับไม่เป็น
อาการรถ ไม่เคยเป็นอะไรเลย
ครับ
ไอ้เรื่องถามโอ้โอ้สั่งสั่งจุดผมจะสื่อสาร
เนี่ยอันนี้ควันนี่นะ
อันนี้ไปเอาลมไม่อย่างกันเนี่ยนะเอาลมมาเอาลมมามานะ เด็กอะโง่นี่เขาจะรถไฟไหม้ก็จะสั่งไว้ก็จะได้โง่ว่าไม่นะที่เช้าวันนี้เนี่ยนะซื้อหวยไป